แล้วบัดนี้เบิ่งควายงามบัดนี้ ควายงามแม่นางแม่สาว
สิบเก้า
โอ้แม่สาว ลูกบอกหยังล่ะพ่อมัน
สี่ปัญหา ขายบ่
ฮะ
ก็ได้บังขาย ฮะ
แม่สาว
แปดพัน
สูงร้อยร้อยเศร้าเท่าไหร่
โอ้ย
ร้อยเศร้าเก้าคนได้ครับ
ร้อยเศร้าเก้าเนาะ ความสูงร้อยเศร้าเก้าพี่น้อง ลูกคนบ้านหรือพี่พออยู่
มีตระกูลอยู่มีตระกูลอยู่แต่ผมมาถามเอากูมือนี่
เนาะ บ่
ละพ่อมันก็จับอยู่นั่นละ
บ่นี่บ่พอจับอยู่นี่บ่ โอ้แม่นางแม่สาวพี่น้อง
ห้าพันจะขายบ่
เท่าไดราคาเปิดไป
เปิดไปเศร้าหนึ่งยี่สองหมื่น
สองหมื่นเนาะนี่พี่น้องมึงดูควายตัวละสอง
ต่อรองได้ส่งถึงที่
เพิ่นว่า
ห้าพันเอา
สองหมื่น สองหมื่นราคาเปิดต่อรองได้พร้อมส่งเพิ่นว่าพี่น้อง
ลองขาย
แม่สาว แม่สาวพี่น้องแม่นางเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ศูนย์หยังล่ะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
สามหกสองแปด
สามหกสองแปดพี่น้อง
บ่ฮอดสองหมื่น
บ่ฮอดสองหมื่นเพิ่นว่า
ต่อรองน่ะส่ง
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ แต่ว่าเพิ่นห้องไว้สองราคาบัดยามขายขายบ่ฮอดดอกพี่น้องแม่นางแม่สาว พอเลี้ยงอยู่เด้พี่น้อง อืม
บักเธอจะบาปเถอะ
บักเถิกนี่เด้ซั่น คนคนละเจ้าบ่บักเถิกนี่
ห้าพันก็ซื้ออยู่
อืม บักเถิกนี่ห้าพันบ่
ครับ หมื่นห้าครับหมื่นห้า
ฮะ หมื่นห้าโอ้บักเถิกนี่หมื่นห้า นี่พี่น้อง ของหอยสมพรแต่ว่าคันบ่มีเบอร์หรือมีเบอร์แล้ว
บ่มีเบอร์ครับ
เบอร์ยังบ่มีอยู่
มันบ่ฮอดบ่ฮอดขายบ่ฮอดดอก
หมื่นห้าเพิ่นว่าตัวนั้นเพิ่นนั่นห้องไว้สองหมื่นแต่ว่าขายบ่ฮอดสองหมื่น ฟังสอทอตวนนั่นนี่พี่น้อง แม่นางงาม
ค่าจ้างเราหนีจ่อย
กล้วยหน่อย จักบาทละกล้วยเจ้านี่
ยังได้หมื่นเอ็ดครับ
สองตัวนี่บ่
ครับผม
สองตัวนี่หมื่นเอ็ดพี่น้อง
ครับ
เป็นควายควายแม่เบิดบ่
พ่อแม่เมื่อทั้งสองครับ
แม่ถึงสองเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าราคาห้องบ่หมื่นเอ็ดหรือหรือค้าขาย ต่อได้ยังน้อยอีกอยู่
ผมซื้อหมื่นผมซื้อหมื่นกับหาร้อย
โอ้ <laughs> สี่มาหมื่นกับห้าร้อยละพี่น้องเพิ่นว่าสิขายหมื่นเอ็ดเอากำไรห้าร้อยเนาะ เบอร์เขาเบอร์ไหนล่ะศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
สองเจ็ดศูนย์เจ็ด
สองเจ็ดศูนย์เจ็ด
ครับผม
พี่น้องผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ หมื่นเอ็ดเพิ่นว่านี่พี่น้องควายหมื่นนี่บ่หลายปานใดเด้อพี่น้อง อืมอืมอืม แม่ลูกลูกก็แม่เรื่อยกับน้อง
ว่าไงเฮ็ดใบเด้อเฮ็ดใบสองตัว
ขายแล้วบ่ขายเบิดแล้วบ่นี่
ขายละ
ขายเบิดละ
เออ
จักบาทละขายน่ะ
ตัวนี้หกพันสี่ตัวนั้นสิบแปดห้าร้อย
สิบแปดบ่แม่นี่
แม่บักใหญ่เลย
โอ้หมื่นแปดพันเขาเจ้าขาย
เขาเจ้าซื้อมาสี่
เอาอี
ขายซื้อสี่หมื่นมาขายหมื่นแปด นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเอาโลด ซื้อมาสี่หมื่นว่าซั่นมาขายหมื่นแปดว่าซั่น
แม่ลูก
แม่ทั้งสองโคมเลยบ่นี่
ทั้งสองคนเลยลูกแม่ทั้งสอง
โอ้ ลูกแม่ทั้งสองโคมนี่ลูกมันตัวน้อยนี่ โอ้
ตัวนี้ลูกตัวนั้น
โคมใหญ่ตัวใหญ่ลูกใหญ่โคมน้อยลูกน้อยเนาะ
ครับผมพี่น้อง
เอาเพียงละบาทนี่โอ้ยขี่ไหม หนีขี่ โอ้นี่แม่ลูกพี่น้อง แม่ลูกนี่หลายปานใดแม่ลูกนี่โคม
เศร้าหกว่าเศร้าห้า
เศร้าหาเนาะ นี่พี่น้องโคมใหญ่นี่เศร้าหา โคมน้อยได้อบาทนี่
เศร้าหาคือกัน
โอ้ราคาเดียวกัน
เออ
โอ้ถ้าเป็นลูกแม่เบิด
ลูกแม่หมดเออ
โอ้โคมละเศร้าหา
โคเศร้าหา
โคมละเศร้าหาเศร้าหา
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นควายลูกแรกตัวนั้นเนาะ
ราคาเดียวกันใหญ่หน่อยก็ได้
ใหญ่กับหน่อยราคาเดียวกันเรียกเอาเลยหรือว่าจะเอาเบิดนี่ก็ได้
ครับ
หันเอาเบิดนี่มีรถรถให้หลาย
บ่บ่ลดเลย
บ่บ่รถ
บ่ลด
เอาเบิดก็บ่รถ
บ่
โอ้ราคามันซ้ำอยู่เนาะ
บ่ตลาดเนาะ
โอ้ราคาในตลาดเพิ่นว่าบ่ลดเด้อพี่น้องเด้อมันเอาเบิดก็บ่ลดเด้
บ่ลด
เลือกเอาคนเราเศร้าหามาโคมใดเนาะ
บ่บ่ขายเลยนี่บ่บ่ราคาขาย
ว่าหมองขายเนาะ
เออ ถ้ารถนี่ก็บ่ขาย
ส่งก็บ่ส่ง
ส่ง
โทษครับ
ซาโลส่ง
เพิ่นส่งให้เศร้ากิโลเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าโคมละสองหมื่นห้า ราคาต่อรองเอาพี่น้อง
สามหาถึงโคมสามหา
ของห้อยผมดกปกไหล เบอร์ติดต่อเบอร์เบอร์เฮาเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
ห้าหนึ่งหกสี่
ห้าหนึ่งหกสี่พี่น้องห้อยผมดกปกไหลเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจเราเฝ้าโทรมาพี่น้อง
ขอสดเลยนะ
สองหมื่นห้าหนึ่งพี่น้อง ราคา
ลูกแม่พร้อมนะ
ลูกแม่ย่างดี ราคาสองหมื่นห้า แม่ลูกพี่น้องเขาเลี้ยงอยู่ผู้จักเลี้ยง โทรเข้ามารถพี่น้องห้าหมื่นได้เต็มรถปล่อย แม่ลูก ถูกตัวละ เศร้าสี่เศร้าห้า แม่ลูกสิบสองว่าสันแม่ลูก หมื่นสองพัน เพิ่นขายว่าไรก็เอาเมื่อตัวบาทนี่ โอ้ยพี่น้องหมื่นสองพันว่าสันแม่ก็ลูกเขาให้